ค่ะมาอีกแล้วนะคะสำหรับโยคะพื้นฐานนะคะ โยคะง่ายๆฝึกเองได้ที่บ้านเลยนะคะ วันนี้ต้อยก็จะพามาฝึกโยคะง่ายๆนะคะ จากพื้นฐานกันเลยนะคะ ต้อยก็ใช้โยคะบำบัดตัวเองมานะคะ ประมาณ2 ปีกว่านะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะเอาท่าอะไรมาฝากค่ะท่าแรกของวันนี้นะคะก็จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ ก็คือท่ายืนแล้วก็ก้มพับตัวนะคะ เอามือแตะพื้นนะคะ หรือว่า จับเท้านะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นเราก็จะยืนกันนะคะ ยืน เท้าห่างกันนะคะ ความกว้างประมาณเท่าสะโพกช่วงสะโพกนะคะ ยืนตรงหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกท่านี้จะเป็นการยืดหยุ่นขานะคะ แล้วก็ สะโพกนะคะ ทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าบาดมือขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นหายใจออก ค่อยๆพับ ลำตัวลงมานะคะ ค่อยๆพับ จะหลังไม่งอนะคะ พับเอานะคะ เราจะไม่โค้งหลังแบบนี้นะคะ เราจะพับใช้การพับเอานะคะ หายใจเข้า หายใจออกพับ เราเชิดคางไปข้างหน้า ยืดหน้าไปเยอะๆแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ การที่เราจะทำให้กระดูกสันหลังโค้งนะคะ เราจะพับทำให้กระดูกสันหลังตรงเข้าไว้ค่ะอันนี้ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆเอามือมาแตะที่พื้นสำหรับคนที่เบสิกหรือว่ายังไม่ค่อยได้ยืดหยุ่นดีนะคะ มืออาจจะจับไม่ถึงเนาะ อาจจะจับไม่ถึงนะแล้วก็ ใช้วิธีเอาจับที่ข้อเท้าก็ได้ค่ะ จับที่ข้อเท้า อย่าลืมหลังไม่งอนะคะ หลังไม่งอพยายาม ดันขานะคะ ดันสะโพกไปข้างหลังนะ ดันไปข้างหลังนะคะ พยายามฝ่าเท้าวางแนบกับพื้นให้ได้ แล้วก็ยืดขาให้ตรง หน้ามองไปข้างหน้าก่อนนะคะ ถ้าเรายัง ยืดหยุ่นไม่ดีก็อาจจะประมาณนี้ก่อนนะคะ ยังก้มไม่ถึงเนาะ ก็จะประมาณนี้ค้างภาพไว้ก่อน 3-5 รอบลมหายใจก็คือ นับ1หายใจเข้าหายใจออก นับ2หายใจเข้าหายใจออก3หายใจเข้าหายใจออกนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆ กลับขึ้นมาสู่ท่ายืนเหมือนเดิม หายใจออก ถ้าสมมติว่ามีความยืดหยุ่นดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะ ไปต่อได้ก็คือ หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวไป พับลำตัวไป ยืดคางยืดอกนะคะไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆวาดมือนะคะ มา แตะที่ข้อเท้าหรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะคะจะวางตรงนี้ก็ได้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้เอาวางแบบนี้ก็ได้ถ้าคนยืดหยุ่นดีๆนะคะก็จะประมาณนี้นะ ค่อยๆพับลำตัวไปโดยดันหลัง โดยดันขาไปด้านหลังนะคะยกสะโพก ยืดสะโพกด้วยนะคะพยายาม ก้มตัวดันหน้าอกลงมาเยอะๆนะคะ ดันหน้าอกลงมา ยืดหน้าอก คางเชิดไว้ก่อนนะคะถ้าเราเอาลงได้เยอะแล้วหมายถึงว่า ร่างกายเราปรับได้แล้วก็ค่อยๆ เอาศีรษะก้มลงมาปล่อยตามสบาย เอามือมาวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ พยายามให้ขาจากจุด เนี่ยค่ะขึ้นไปตรงเนี้ย เราจะไม่มาแบบนี้นะคะ จะพยายามให้มันตรงนะคะ ให้ขาตรงไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าขามันตึงมากๆเลยขาตึงมากๆเลยเราก็ย่อเข่าได้นะคะ ย่อเข่าแบบนี้ได้ค่ะ ย่อเข่าได้ เล็กน้อยนะคะแล้วก็ทำให้หน้า มองไปข้างหน้ายืด อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้เบสิกเนาะสำหรับคนที่ตึงมากๆนะคะ ก็3รอบลมหายใจแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออก อันนี้ก็จะเป็นการยืดขาอย่างมากๆเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะมากๆนะคะลองเอาไปทำดูนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ